วิทยาลัยเกาะเขียว สถาบันการศึกษา ชั้นนำสำหรับชนชั้นสูง นี่พวกเธอได้ยินหรือยัง คุณชายสู่หยางกำลังคบกับคุณหนูตระกูลลั่ว อย่างลับๆ ไม่จริงใช่ปะ ฉันไม่เชื่อหรอก อกหักแฟนสาวลับๆของคุณชายนิยมสุด ถูกเปิดเผย คนรักในฝันของสาวๆ บนเกาะเขียวพันๆคน ไม่นึกเลยว่าจะมีคนที่ชอบด้วย ภาพนี้ถ่ายได้ไม่เลวเลย ฉันว่า ปล่อยให้ข่าวลือแบบนี้แพร่กระจายไปทั่วโรงเรียน พวกคุณเบื่อเกินไปหรือเปล่านะ จี้สู่หยาง ทายาทคนเดียวของตระกูลจี้ ที่เป็นหนึ่งในสามตระกูลที่ร่ำรวยที่สุด องค์ชายแห่งวิทยาลัยเกาะเขียวยอดนิยมท็อปหนึ่ง ครับครับ จะจัดการเดี๋ยวนี้ เราจะจัดการให้เรียบร้อยนะ หนานหมิงเย่า ทายาทตระกูลหนาน ที่เป็นหนึ่งในสามตระกูลที่ร่ำรวยที่สุด โอหยางเย่ ทายาทตระกูลหนาน ที่เป็นหนึ่งในสามตระกูลที่ร่ำรวยที่สุด เฮ้ย อาซู เธอจะไปกับพวกเราไหม ฉันจะไปจัดการกับแหล่งกำเนิดของเรื่อง คุณชายสู่หยางนี่เอง โชคดีจัง ทำไมเขาถึงได้หล่อขนาดนี้ อ้าย อยากแต่งงานกับเขาจังเลย สิ่งมีชีวิตอย่างผู้หญิงไม่ต้องออกแรงอะไรก็ติดตามมาเอง เพราะฉันมีทั้งเงินอำนาจและรูปร่างหน้าตาที่ไม่มีใครเทียบได้ น่าเบื่อจริงๆ ลั่วเฉวียนอี้ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ฮะ เป็นหนึ่งในกลุ่มผู้หญิงที่โง่ที่สุด ตรงนี้แล้วกัน สู่หยาง เรียกฉันมา มีเรื่องอะไรหรอ ยังไม่ถึงเวลาเดทเลยนะ ท่านผู้ชมทุกท่าน คุณชายคนนี้ต่อมา เธอเป็นคนปล่อยข่าวพวกนั้นใช่ไหม อะ คุณหมายถึงข่าวอะไรฉันไม่รู้เรื่องนะคะ เดิมทีถ้าเธอทำตัวดีๆ ฉันยังช่วยเล่นละครกับเธอได้ เห็นแก่ที่เธอชอบฉันขนาดนี้ พูดสิ่งที่ฉันรอคอยมานาน ตอนนี้ฟังฉันให้ดีนะ อย่าคิดไปเองเกินไป เธอเป็นแค่ตัว stand-in เท่านั้น Stand-in หมายความว่ายังไง แย่แล้ว อยากหัวเราะออกมาจริงๆ ต้องอดทนเอาไว้ ฉันจะมาหาเธอตามลำพังที่ห้องเรียน เพราะดวงตาคู่นี้ของเธอต่างหาก ดวงตาราวกับสีเขียวอัญมณีเหมือนกับนาง อุ๊บ ขำอะไร <laughs> เธอฟังผิดแล้วล่ะ ฉันกำลังร้องไห้อยู่แวะ ไอ้ยา เกือบโดนจับได้แล้ว ดังนั้นสู่หยาง นายเคยชอบฉันบ้างหรือเปล่า บทละครจะต้องพูดให้จบนะ อยากรู้เหรอ เอ๊ะ โอ๊ย ท่านผู้ชมทุกท่าน พวกนายเคยเจอคนที่มีนิสัยชั่วๆไร้มารยาทหลงตัวเองเกินจริง เว้น100คำ แบบนี้มาบ้างไหม ฉันเจอแล้ว แต่ว่าฉันไม่โกรธสักนิดเลยนะ เพราะว่าเขา ก็แค่ตัวละครในนิยาย ความรักในเกาะเขียวเป็นโลกที่ฉันอยู่ พวกเธออ่านหนังสือเล่มใหม่หรือยัง เป็นหนังสือเกี่ยวกับเรื่องโรแมนติกสำหรับหนุ่มสาว พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาลัยเกาะเขียว ซึ่งเป็นวิทยาลัยชั้นนำสำหรับชนชั้นสูง เรื่องราวความรักของสาวน้อยคนหนึ่งกับคุณชายที่มีชื่อเสียงและเสน่ห์ นักเขียนคือเพื่อนสนิทของฉัน เวยหลานหลาน อายุ 17 ปี เซียว เซียวเซียว ตีพิมพ์แล้ว หนังสือของฉันถูกพิมพ์ออกมาแล้วนะ ยินดีด้วยนะ ลัวเสี่ยวเซียว อายุ 17 ปี นักเรียนมัธยมธรรมดา วันนั้นพวกเรากลับบ้านด้วยกันเหมือนปกติ เซียวเซียวนี่คือหนังสือเซ็นแรกของฉัน ฉันยกให้เธอนะ ระหว่างทางเกิดเรื่องทะเลาะวิวาทกัน จากนั้น เซียวเซียว เดี๋ยว กระถางดอกไม้ไอ้นั่นตกลงมา เซียวเซียว ลืมตาอีกครั้งฉันก็มาถึงโลกของหนังสือแล้ว มันแค่เป็นเรื่องเกิดขึ้นเมื่อเดือนที่แล้ว ถ้าเข้าใจแล้วก็เลิกตามตื้อฉันได้แล้ว ขอแนะนำให้ทุกท่านฟังสักหน่อย คนนี้แหละ นอกจากหน้าตาดีแล้ว เหลือแต่สมควรโดนตีเท่านั้น ก็คือพระเอกในนิยายเรื่องนี้จีซูหยาง ไม่เอานะ ซูหยาง ส่วนฉันก็แสดงเป็นตัวประกอบหญิงตัวร้ายที่ข้างรักพระเอก ลูกสาวของตระกูลลั่ว ลั่วเชวนอี้ คนที่ฉันตามเนื้อเรื่องมาถึงขั้นที่ลั่วเชวนอี้ได้กลายเป็นแฟนสาวข่าวลือของจีซูหยาง เพื่อไม่ให้ถูกสงสัยฉันเลยต้องรักษาภาพลับไว้อย่างลำบาก โชคดีที่หลังจากวันนี้ก็หลุดพ้นแล้ว ซูหยาง จริงๆฉัน ขอแค่เสแสร้งทำเป็นอกหัก เฮ้อ จงใจปฏิเสธลั่วเฉียนอี้ ในที่สุดทุกคนก็มองเห็นนะ ซูหยางอยากให้เธอถูกกลุ่มคนหัวเราะเยาะเหรอ ร้ายแรงจริงๆ เอ๊ะ เป็นอะไรไป เหมือนจะมีรถคันหนึ่งขับเข้ามาจอดด้านนอกนะ ถึงแล้วครับคุณชาย ฉันชอบ คุณ จริง จริง เฮ้ย นี่ เธอบ้าไปแล้วเหรอ ลั่วเฉียนอี้ เป็นไปได้ยังไง กล้าได้ยังไงมาผลักฉัน เขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เดี๋ยวก่อน สองคนนี้ บรรยากาศแปลกๆนี่มันอะไรกัน ขอโทษนะครับ พวกเรารู้จักกันด้วยเหรอครับ คุณจำฉันไม่ได้เหรอ ฉันคือลั่ว ไม่สิ นี่มันโลกนิยายนะ จะเปิดเผยตัวตนไม่ได้ แต่ว่าเหมือนกับเขาไม่มีผิดเพี้ยนเลยจริงๆ ผู้ชายคนนั้นที่อบอุ่นฉันมาตลอดฤดูร้อน ฉินห้าวอี้ หน้าตาคล้ายกับเขามาก ชื่อฉิน ช่างมันเถอะ ลองทดสอบดูก่อนดีกว่า อยู่ๆ ก็ถูกปิดกั้น กริงกริงกริงถึงเวลาเข้าเรียนแล้ว ถ้าอยากอ่อยผู้ชายก็รอหลังเลิกเรียนแล้วกัน ฮะ คนที่ชอบโดดเรียนบ่อยๆ นั่นก็คือนายเองไม่ใช่หรอ ขอโทษนะ ฉันยังมีธุระอื่นๆ ต้องทำ ขอตัวก่อนนะคะ ฉันชื่อ ฉินซูหยาง ยินดีที่ได้รู้จักนะ ไว้เจอกัน ได้ค่ะ ไว้คราวหน้าค่อย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เชิญทางนี้ครับคุณชาย ฉินซูหยาง นี่มันพระรองในนิยายไม่ใช่เหรอ What is love? นี่เป็นปัญหาในใจมาตลอดกาลของทุกคน ทำไมถึงเป็นฉินซูหยางด้วยนะ คนที่มีพ่อเดียว แต่ต่างแม่กับพระเอก แถมยังมีชื่อเดียวกันกับพระเอก น้องชายลูกนอกสมรสคนนั้นน่ะเหรอ แต่เรื่องราวความรักแบบดราม่าก็ขาดพระรองที่คลั่งไคล้ไม่ได้อยู่ดี ในความรักในเกาะเขียว พระรองฉินซูหยาง ยิ่งเป็นบุคคลที่มีโศกนาฏกรรม เขาถูกเลี้ยงดูโดยแม่ที่แสนอิจฉา ถือเป็นเครื่องมือ ถูกส่งมาถึงวิไล เป้าหมายคือการต่อสู้กับผู้สืบทอดหลักของตระกูลจี้ พระเอกจี้ซูหยาง แต่ในระหว่างนั้นตกหลุมรักนางเอกที่ร่าเริงอย่างไม่คาดคิด แต่เสียดายชีวิตที่มืดมนราวกับหุ่นเชิด ให้เขาผลักผู้หญิงที่เขารักไปยังคนที่เขารังเกียจมากที่สุด ถึงแม้ว่าสุดท้ายจะถูกนางเอกเปลี่ยนไปออร่าของนางเอกในตำนาน แต่ว่าส่วนใหญ่ของบทบาท 80% อยู่ในเงามืดของพระเอกถูกโจมตีอย่างหนักในรูปแบบต่างๆ ทำไมต้องเป็นเขาด้วยนะ ดังนั้นคนที่เธอรักก็คือจีซูหยาง ไม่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 ใช่จี้ คือฉินซูหยางจี้ เดี๋ยวก่อน เสียงเมื่อกี้คืออะไร ความรักช่างงดงามยิ่งนัก เมื่อกี้ฉันพูดอะไรออกไปอะ ฉินซูหยางคือใครอะ ลัวเชนี่คงไม่ได้บ้าไปแล้วเพราะถูกคุณชายปฏิเสธหรอกนะ <laughs> คิดว่าเปลี่ยนชื่อแล้วคุณชายจะเปลี่ยนใจด้วยหรือไง ดูสิ นี่มันอะไรกันน่ะ ซูหยางกับหัวใจ ว้าว ดูไม่ออกเลยนะ ว่าในสมองคุณมีแต่ผู้ชาย เวลานี้ ไม่รู้ว่าซูหยางนี่พูดถึงใครกันแน่ เอาคืนมานะ ฉันยังไม่รู้ตัวเลยว่าบังเอิญจังเลยนะ ได้ยินมาว่าวันนี้จะมีนักเรียนย้ายมาใหม่ชื่อว่าฉินซูหยางน่ะ ความเข้าใจผิดเรื่องนี้ จะทำให้เกิด พายุข่าวลือ ซูหยาง อย่าทำเรื่องโง่ๆนะ มันไม่คุ้มค่าที่จะฆ่าตัวตายเพื่อผู้หญิงคนนั้น อะไรนะ ฉันรู้ว่าเจอเรื่องแบบนั้น ในรักแรกมันจะทำให้เจ็บปวด อกหักอย่างหนักเลย แต่ถึงแม้ถูกมองเป็นสแตนอิน ก็เป็นความผิดของผู้หญิงคนนั้น อย่าลงโทษตัวเองเลยนะ ฮะ ถ้าสมองมีปัญญาก็ไปหาหมอ <laughs> คืออย่างนี้นะสุหยาง คุณชายอันดับแรก อันที่จริงเป็นตัวแทนรั่วฉินวี่เขียนจดหมายรัก เพื่อรักแรกตอนเข้าเรียน คำพูดโง่แบบนี้มีคนเชื่อด้วยเหรอ เป็นของปลอมเหรอ ตัวอย่างของไอ้โง่ ข่าวลือนี้กำลังลือกันไปทั่วโรงเรียน เวอร์ชั่นล่าสุดคือนายบังคับให้รั่วฉินอี้คบกัน พอรู้ความจริงก็เลยคิดจะแก้แค้นเลิกกัน พอเห็นตัวเอก กับเธอจูจีกันหัวใจแตกสลายเลยพยายามฆ่าตัวตาย อูแวะ เสียงแรงเปล่าๆไปแล้ว มีบางคนในโรงเรียนนี้ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วจริงๆ ใครเป็นคนปล่อยข่าวลือและแจกใบปลิวพวกเธอยังไม่รู้อีกเหรอ เบาะแสมาแล้วมีคนบอกที่นัดพบของชมรมนี้ ไปจัดการมันซะ ครับ ครับ ซูหยางดูท่าทางจะโกรธมากเลยนะ ชมรมข่าวลือนี่แย่แน่ ไม่ใช่สิ่งที่นายหวังเอาไว้เหรอ นายรู้ได้ไง เพราะฉันคิดเหมือนกับนายไง ดีมากทุกคนไปเรียนกีฬาแล้วไม่มีใครอยู่ ตอนนี้แหละ ไม่ได้เสียแรงที่ฉันเสแสร้ง ทำเป็นปวดท้องแอบหนีออกมาทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี ต้องรีบกลับไปก่อนที่จะถูกจับได้ อีกด้านหนึ่ง ที่นี่จริงๆด้วย อะ รุ่นเครื่องคอมนี้ ฉันรู้มันไม่ถูกเลยนะ ห้องนี้ก็ห่างไกลมาก ก่อนหน้านี้ถูกล็อกอยู่ตลอดไม่น่าล่ะ ถึงหาไม่เจอเลย น่าเสียดายที่ตอนนี้ไม่มีคนอยู่ พวกเราเปลี่ยนเวลาค่อยมาดีไหม เปลี่ยนอะไร เปลี่ยน ทำลายพวกมันเดี๋ยวนี้ คนค่อยไปจับก็ได้ ครับ หลังจากนั้น พอแล้วไปกันเถอะ จะว่าไปสมาคมลับนี่เหมือนจะดำรงอยู่มานานแล้วนะ นี่เป็นครั้งแรกที่เรามาจับหางของพวกมันได้ ก่อนหน้านี้คงไม่มีใครเอาจริงเอาจังมาดูแลมั้ง ฮึ ขอโทษนะ ไม่ได้เจ็บใช่ไหม ฉันไม่ได้อ๋อเอ๊ะ เป็นไอ้เจ้านี่ไปได้ยังไง ถูกพวกเขาจับได้ซวยจริงๆ ฉันขอตัวไปก่อนนะคะ หยุด มีอะไรเหรอสุหยาง จะให้ฉันแสดงเป็นตัวร้ายที่น่าโศกเศร้าอีกแล้วเหรอ ปล่อยฉันไปเถอะนะ ตอนนี้เป็นเวลาเรียนเธอมาทำอะไรที่นี่ พวกเธอสามคนก็โดดเรียนเหมือนกันไม่ใช่หรอ เมื่อกี้ฉันปวดท้องก็เลยลาป่วยกับครูไปน่ะ สุหยางนายเป็นห่วงฉันเหรอ ฉันรู้อยู่แล้วว่านายยังไม่ลืมฉัน อึก ลั่วฉินอี้คนนี้ไม่เปลี่ยนไปเลยสักนิด คงไม่ใช่ว่าเธอได้รับข่าวอะไรบางอย่าง เลยคิดจะไปช่วยอุปกรณ์น่าสงสารของเธอหรอกนะ จริงสิ ตรงมุมใบปลิวถูกพิมพ์ไว้ ข่าวเช้ายอดนิยม หัวหน้าบรรณาธิการ ข่าวเช้าเกาะเขียว หัวหน้าบรรณาธิการ ผู้ก่อตั้งสมาคมลับก็คือเค เคอะไรน่ะ ฉันไม่เข้าใจว่าพวกนายกำลังพูดอะไร ซูหยางกำลังสงสัยว่าลั่วฉินอี้คือเคคนนั้นหรือ เป็นเพราะฉันบอกว่าเธอเป็น stand-in เธอถึงได้ปล่อยข่าวลือที่ไม่เป็นความจริงแบบนั้นออกไปงั้นเหรอ การแก้แค้นแบบปัญญาอ่อนเช่นนี้มีแต่เธอเท่านั้นแหละที่ทำมันขึ้นมาได้ ฟังให้ดีๆนะ ต่อให้ผู้หญิงบนโลกนี้ตายไปจนหมด ฉันก็ไม่มีทางชอบผู้หญิง ทั้งอัปลักษณ์โง่เง่าและเลวร้ายแบบเธอหรอก สำหรับฉัน แกมันแย่มากเกินกว่าหมาตัวหนึ่งยอมแพ้ซะเถอะไอ้โง่ เอ๊ะ ทำไมคนคนนี้ถึงได้หน้าโมโหขนาดนี้ พูดเหมือนกับว่ามีคนชอบนายอย่างนั้นแหละ หนังสือบ้าอะไรกัน รู้อยู่แล้วค่ะ ฉันจะไม่รบกวนนายอีกแล้ว รีบไปเถอะ ถ้ายังอยู่แบบนี้ ต่อไปฉันจะต่อยเธอแล้วนะ เอ๊ะ แย่แล้วที่นี่ไม่มีพยุงมือ ช่วย ชิ บอกแล้ว ช่วยดึงฉันหน่อยสิ สู้ยัง เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน นี่มันดราม่าเกินไปชัดๆไอ้บ้าเอ้ย นี่มันจูบแรกของฉันใน17 ปีที่ผ่านมานะ ใคร หยุดนะ อย่าหนีนะ พวกเราตามไป หยุดนะ ความเงียบแปลกประหลาด รั่วฉินอี้ แกมันผู้หญิงเจ้าเล่ห์ฉันต้องขยี้ตามองใหม่จริงๆอะเละเละ